The Muhammad Journey Podcast ชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัสสลามุอะลัยกุมครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์อิสลามกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุการณ์สำคัญมากเหตุการณ์หนึ่งเลย คือชัยชนะที่คูรคอญดั๊ก บางทีอาจจะคุ้นในชื่อสงครามสนามเพลาะนะครับ ซึ่งเราจะดูจากข้อมูลที่เรามีเป็นหลัก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ภาพรวมก็คือมันเป็นการสิ้นสุดการปิดล้อมเมืองมะดีนะฮ์ที่แบบว่า ตึงเครียดกันมานานพอสมควรเลย แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนที่ น่าทึ่งมาก
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาลองดูกันว่า อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ ฝ่ายมุสลิมได้รับชัยชนะตามที่แหล่งข้อมูลระบุไว้นะครับ
ๆ ค่ะ
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดสำคัญตามข้อมูลที่เรามีก็คือการคลี่คลายของการล้อมเมืองที่คูรคอญดั๊กนี่แหละ อะไรคือตัวแปรสำคัญครับที่ทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป
ค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลที่เราศึกษากันมานะคะ แหล่งข้อมูลนี่ชี้ชัดไปที่ปัจจัยที่เรียกว่าเหนือความคาดหมายนิดนึงค่ะ เป็นเหมือนปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ส่งผลกระทบแบบรุนแรงมาก แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนโดยตรงเลยค่ะ
โหตรงนี้เริ่มน่าสนใจแล้วครับที่ว่าเหนือความคาดหมายเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยแหล่งข้อมูลเขาลงรายละเอียดไว้ยังไงบ้างครับว่ามันคืออะไรแล้วเกิดขึ้นยังไง
คือ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แหล่งข้อมูลบอกว่ามันเป็นสภาพอากาศที่เลวร้ายแบบสุดขั้วเลยค่ะ คือเกิดลมพายุที่รุนแรงมากๆค่ะ พัดแบบบ้าคลั่งเลย แล้วก็พร้อมๆ กับอากาศที่หนาวเย็นลงแบบขั้วภาพ
หนาวแบบ
ใช่ค่ะ หนาวจัดกว่าปกติมากๆ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นตอนที่กองกำลังพันธมิตรกำลังตั้งค่ายล้อมเมืองอยู่พอดีเลยค่ะ
โอ้โห ลมพายุรุนแรงกับความหนาวเย็นแบบฉับพลัน แล้วที่ว่าส่งผลกระทบหนักนี่มันขนาดไหนครับ แหล่งข้อมูลพอจะบอกไหมครับว่า มันรุนแรงต่อขวัญกำลังใจหรือสภาพของกองทัพพันธมิตรยังไงบ้าง
แหล่งข้อมูลให้ภาพชัดเลยค่ะว่า ผลกระทบเนี่ยสาหัสมากจริง ๆ ลมพายุที่ว่าแรงมากๆนะคะ คือพัดเต็นท์ที่พักของทหารฝ่ายพันธมิตรนี่ปลิวว่อนเลย บางหลังก็พังไปเลย
โห
หม้อข้าวหม้อแกงนี่คว่ำหมด ไฟที่ก่อไว้ก็ดับคือเสบียงยุทโธปกรณ์เสียหายหนักมาก แล้วยังเจอความหนาวเย็นเยือกซ้ำเข้าไปอีกนะคะ ทหารนี่คือทรมานมากทั้งกายทั้งใจเลย
อืม
เรียกว่าขวัญกำลังใจนี่ตกต่ำสุดๆเลยค่ะ สภาพค่ายก็พังหมด ท่ามกลางความมืด ลมแรงๆ แล้วก็ความหนาวจัด
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่แบบ ยากลำบากสุดๆเลยนะครับเนี่ย จากสภาพแบบนั้นการตัดสินใจถอนกำลังเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่องที่ เลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เนื้อหาในแหล่งข้อมูลชี้แบบนั้นเลย คือด้วยสภาพที่ทหารขวัญเสียหนักมาก ที่พักก็พังเสบียงก็น้อยลง แล้วยังเจอภัยธรรมชาติที่รุนแรงเกินจะต้านทานไหวแบบเนี้ย ผู้นำของกองกำลังพันธมิตรก็คือ เห็นว่าคงจะล้อมต่อไปไม่ไหวแล้ว
อืม ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องสั่งถอนทัพกลับทันทีเลยค่ะ เพื่อรักษาชีวิตทหารที่เหลืออยู่
เข้าใจเลยครับ พอกองกำลังพันธมิตรถอนทัพกลับไป ผลสุดท้ายมันเป็นยังไงครับ แล้วแหล่งข้อมูลเขาตีความเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ การถอนทัพแบบกระทันหันของฝ่ายพันธมิตร ก็หมายถึงการสิ้นสุดการล้อมเมืองไปโดยปริยายเลย
ครับผม
ซึ่งก็นับเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์ของฝ่ายมุสลิมในครั้งนั้น โดยที่แทบไม่ต้องปะทะกันโดยตรงเลยในช่วงท้ายๆ และที่สำคัญคือแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาทั่วไป
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องลมฟ้าอากาศ
ใช่ค่ะ คือเขาตีความชัดเจนเลยว่า เหตุการณ์ลมพายุความหนาวเย็นที่มันรุนแรง แล้วก็เกิดได้ถูกจังหวะเวลาขนาดนี้เนี่ย เป็นความช่วยเหลือพิเศษจากอัลเลาะห์โดยตรงเลยค่ะ เพื่อปกป้องชาวมุสลิม แล้วก็ยุติภัยคุกคามจากศัตรูในครั้งนั้น
โอ้โห น่าสนใจมากครับ คือแหล่งข้อมูลตีความเหตุการณ์ธรรมชาติในสนามรบในมิติทางความเชื่ออย่างชัดเจนเลย ทำให้ชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกในมุมมองของผู้ศรัทธานะครับ
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ ชี้ไปที่ปัจจัยเหนือธรรมชาติ หรือก็คือสภาพอากาศที่เลวร้ายสุดๆ ว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้การล้อมเมืองคูรคอญดั๊กสิ้นสุดลง แต่ว่ามันก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากปัจจัยหลักเรื่องลมฟ้าอากาศที่แหล่งข้อมูลเราเน้นย้ำแล้วเนี่ย มันอาจจะมีปัจจัยเสริมอื่น ๆ อีกไหมที่ถึงแม้ข้อมูลชุดนี้อาจจะไม่ได้พูดถึง แต่ก็อาจจะมีส่วนทำให้กำลังใจฝ่ายพันธมิตรเสีย หรือว่าส่งผลต่อการตัดสินใจถอนทัพ
ก็น่าคิดนะคะ
เช่น อาจจะมีความขัดแย้งกันเองภายในกลุ่มพันธมิตร หรือว่ากลยุทธ์การตั้งรับของฝ่ายมุสลิมเองที่แข็งแกร่ง หรือความเหนื่อยล้าที่ล้อมมานานแล้ว แต่ยังไม่สำเร็จสักที อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ประเด็นเหล่านี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ซึ่งก็นับเป็นประเด็นที่น่าจะกระตุ้นให้เราไปลองค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งอื่น ๆ เพิ่มเติมได้ในอนาคตนะครับ